ออกมาเปิดใจครั้งแรกนิกกี้ก้อย เผยเหตุประเด็นร้อนพร้อมยืนยันความสัมพันธ์ ออกมาเปิดใจครั้งแรกนิกกี้ก้อย เผยเหตุประเด็นร้อนพร้อมยืนยันความสัมพันธ์ นิกกี้ณฉัตรควงก้อยรัชพร เปิดใจยุติความรักกันไปแล้ว หลังลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่ work ลั่นเกิดจากนิสัยล้วนๆทำให้ไปต่อไม่ได้ ลองใช้ชีวิตด้วยกันแล้วมันเหนื่อย ฝ่ายชายยันไม่เคยนอกกาย ไม่เคยนอกใจ ไม่มีเรื่องมือที่สามพยายามที่สุดแล้ว นิกกี้ลั่นร้องไห้กับหมา นั่งคุยกับแมลงสาบวันที่ไม่มีก้อย เป็นผู้เป็นคนขึ้นก็เพราะก้อย หลังเรื่องรักหรือเลิกกลายเป็นดราม่าบานปลาย ล่าสุดนิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์ก็เรียกมาเปิดใจพร้อมก้อยอรัชพรโภคินภากร ตรงๆผ่านทางช่อง ยูทูป ฝ่ายชาย ซึ่งทำแฟนๆพากันช็อกอยู่ไม่น้อย เพราะตอนแรกคิดว่าแค่งอนๆกัน แต่ล่าสุดทั้งคู่กลับบอกตรงกันว่าตอนนี้ได้เลิกกันแล้ว โดยสาเหตุเกิดจากการลองใช้ชีวิตด้วยกันแล้วมันเหนื่อย อยากจะบอกให้ทุกคนรู้โดยทั่วกันว่าเราตกลงกันว่าเราสองคนเลิกกันแล้ว แต่เป็นการเลิกกันด้วยดี เราก็คุยในวันที่เลิกกันด้วยดี แต่มันอาจจะมีการจัดการอารมณ์กันไม่ได้ สาเหตุหลักคือการได้ลองใช้ชีวิตดูกันแล้ว มันก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้สื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาจริงๆ ตั้งแต่แรก มันเลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นเรื่อยๆ มีจุดยืนมีความคิดของตัวเองที่มันค่อยๆ ปรับกันแล้ว มันปรับกันไม่ได้จริงๆ ก็เลยรู้สึกว่างั้นเราแยกไปอยู่กับตัวเอง ไปลองใช้ชีวิตในแบบของตัวเองดีกว่า ก็เลิกกันด้วยดีนะครับ เรายังคุยกันดี ไม่มีการทะเลาะกัน ไม่มีการขึ้นเสียงใช้อารมณ์กัน คุยกันด้วยความรัก ผมก็มีน้ำตานะตอนเลิกแต่ร้องไห้ด้วยความรัก เราเองก็แอบมีน้ำตาเหมือนกัน แต่ไม่ได้ให้เขาเห็น ก็แอบไปมีน้ำตากับหมา ให้เวลาเขาอยู่กับตัวเอง ก้อยที่ผ่านมาทำงานเยอะ จริงๆทำงานเยอะด้วยกันทั้งคู่ แต่ก็นั่นแหละ พอมาลองใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน แล้วมันมีความทุกข์ที่เราเหนื่อยต่อกัน งั้นก็พอก่อนดีกว่าเท่านั้นเอง นิกกี้ณฉัตรยันไม่เคยนอกกายนอกใจก้อยอรัชพร ซึ่งการเลิกกันครั้งนี้ไม่มีมือที่3แต่เป็นเพราะนิสัยส่วนตัวที่ทำให้ไปต่อกันไม่ได้ ไม่รู้ว่าควรเป็นสิ่งที่ผมควรภูมิใจหรือไม่ภูมิใจนะ ผมพูดได้ต่อหน้าน้องก้อยเลย ตั้งแต่ผมคบกับก้อยตัดสินใจเป็นแฟนกับน้องก้อยจะ3ปีแล้ว 25 มีนาคม คือวันแรกที่เจอกัน ไม่เคยนอกใจแฟนแม้แต่ครั้งเดียว นอกกายไปนวดก็ไม่เคย ไปเที่ยวผับก็แทบจะไม่เคยโกหกน้องเลย ขอน้องทุกครั้ง เลิกกันด้วยดีไม่มีมือที่3เป็นเรื่องนิสัยส่วนตัวของเราที่เราปรับกันมาถึงจุดหนึ่งแล้ว เราไปต่อกันไม่ได้ แล้วถ้าถามว่าเลิกกันเพราะอะไรตอบเหมือนดาราเลย ก็คือเข้ากันไม่ได้ค่ะ ไปต่อกันไม่ได้แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องมือที่3เป็นคำถามจากทางบ้านที่ไม่ใช่ FC ผม ถ้า FC น้องเขาก็อยากให้เลิกกันอยู่แล้วแหละ อนาคตจะมีโอกาส return ได้ไหม เป็นสิ่งที่ไม่รู้ว่าถ้าวันนี้มันก็คือชัดเจน คือเราคุยกันชัดเจน วันนี้ก็คือแยกกันดีกว่า อนาคตไม่ใช่เรื่องที่สามารถตอบได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ขอเวลาอยู่กับตัวเองก่อน ค่อยกลับมาทำงานร่วมกัน ก็ร่วมงานได้ แต่คนเราเวลาแยกกัน มันต้องมีเวลาจัดการตัวเอง มันไม่ใช่ว่าเลิกกันแล้วทำงานได้มีความสุขกัน คนเรามันไม่ได้จัดการตัวเองได้แบบนั้น มันต้องมีเวลาได้อยู่กับตัวเองจริงๆ ได้ใช้เวลากับตัวเองจริงๆ พอเวลาที่มันเหมาะสมที่ทั้งสองคนสามารถจัดการตัวเองได้แล้วค่อยกลับมาทำงานด้วยกันดีกว่า นิกกี้ณฉัตรเล่าห่างกันมา2 อาทิตย์ hurt คุยกับแมลงสาบ ส่วนก้อยรัชพรใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ไม่มีเขาวันแรกๆมันจะงง เคยมีเขาอยู่ที่บ้านทุกวัน แล้ววันหนึ่งกลับมาแล้วไม่มีเขา มันก็แปลกๆ มันเหมือนหนัง เรามองว่าเขาแยกกับเราเขาสบายใจกว่า เมาครับ ยอมรับตามตรงเลยวันแรกๆก็ hurt ต้องมาเล่าอะไรเยอะแยะก็แค่เล่าไปว่าเลิกกันด้วยดี